ภายในเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปแผนการฉีดวัคซีนให้แก่เด็กนักเรียนอายุระหว่าง สิบสอง ปีถึง สิบเจ็ด ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบเก้า วันก็จะเริ่มอย่างเป็นทางการหลังจากที่ผ่านมาทางกระทรวงศึกษาธิการได้ดำเนินการสำรวจความพร้อมและความสมัครใจของนักเรียนผู้ปกครองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะเดียวกันได้จัดทำคลิปวิดีโอของอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญต่างๆให้คำแนะนำให้ความรู้ในการฉีดวัคซีนแก่นักเรียนเพื่อประกอบการตัดสินใจให้แก่ผู้ปกครองด้วย ทั้งนี้ทางหน่วยงานที่มีสถานศึกษาในสังกัดทั้งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชนที่กำกับดูแลโรงเรียนเอกชนรวมถึงโรงเรียนนานาชาติทั่วประเทศ ได้มีจำนวนนักเรียนที่ประสงค์ยินยอมที่จะฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว นายอัมพรพินสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเปิดเผยว่าการฉีดวัคซีนจะเริ่มเข็มแรกให้นักเรียนอายุระหว่าง สิบสอง ถึง สิบเจ็ด ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบเก้า วันในต้นเดือนตุลาคมนี้และจะฉีดเข็มที่สองในช่วงปลายเดือนตุลาคมเนื่องจากวัคซีนไฟเซอร์สองเข็มระยะห่างอยู่ที่ สามถึงสี่ สัปดาห์ ทั้งนี้เมื่อนักเรียนได้ฉีดวัคซีนแล้วอยากให้ครูที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนอีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ฉีดวัคซีนให้ครบทุกคนในส่วนนี้ต้องให้ทุกฝ่ายทั้งศึกษาธิการจังหวัดผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและผู้บริหารโรงเรียนติดตามให้ครูได้ฉีดวัคซีนอย่างครบถ้วน เพราะเมื่อได้ฉีดครบทุกคนแล้วทั้งนักเรียน ผู้ปกครองและครูก็จะเกิดความปลอดภัยร่วมกันอย่างไรก็ตามการฉีดวัคซีนเป็นเพียงปัจจัยหนึ่งในการเปิดโรงเรียนเท่านั้นโรงเรียนใดที่ยังไม่ถึงคิวฉีดวัคซีนแต่สามารถประเมินตนเองผ่านเกณฑ์โดยไม่ได้อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม และคณะกรรมการโรคติดต่อประจำจังหวัดอนุญาตให้เปิดเรียนได้ทางโรงเรียนก็สามารถเปิดเรียนได้ตามปกติ
พ่อแม่ผู้ปกครองเองนักเรียนเองก็เรียกร้องอยากมาเรียนออนไซต์คือมาเรียนที่โรงเรียนเป็นความปรารถนาของผู้ปกครองและนักเรียนมากที่สุดด้วยเหตุผลและความจำเป็นดังกล่าวเนี่ยนะก็ได้ร่วมมือพูดคุยกันกับกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงศึกษาธิการพอมาศึกษาในเชิงลึกแล้วเนี่ยเราก็พบว่าพื้นที่ในประเทศไทยเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นสีแดงเข้มทั้งหมดไม่ใช่ระบาดทุกหมู่บ้านทุกตำบลทุกอำเภอแต่มันมีบางอำเภอบางตำบลบางหมู่บ้านเท่านั้นดังนั้นก็เลยสรุปกันว่าการเปิดเรียนออนไซต์เนี่ยมันน่าจะเริ่มได้หากเรามีมาตรการสองมาตรการหลักๆก็คือหนึ่งเราต้องหาวิธีการในการที่จะฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนและครูอันที่สองเราต้องประเมินสถานศึกษาให้มีความพร้อมและปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บดังกล่าว
ถือเป็นโอกาสที่ดีที่ทางรัฐบาลได้ตระหนักและเห็นถึงความสำคัญของการจัดการศึกษา จึงให้นักเรียนและครูมีโอกาสได้ฉีดวัคซีนก่อนเป็นลำดับแรก หากนักเรียนรุ่นแรกได้ฉีดวัคซีนแล้ว ก็สามารถเปิดเรียนได้ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ และจะทยอยเปิดไปเรื่อยๆตามพื้นที่ ทั้งนี้ทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกันเพื่อตอบโจทย์ของสังคม ที่ต้องการให้นักเรียนได้เรียนแบบออนไซต์ หรือมาเรียนที่โรงเรียนโดยเร็วที่สุด นพรุต ก่ำทอง รายงาน